แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
คิดว่าสวยนักหรือไงใส่เขาควายเนี่ย โอ้ยมันไม่ใช่เขาควายสักหน่อยแหกตาดูสิ มันเขา Baby Monster ต่างหากล่ะ ไม่เห็นจะเหมือนไม่เห็นจะเลิศเลยเละก็สวยไงแม่ซื้อให้น้องไม่ได้ซื้อให้พี่สักหน่อยอิจฉาละสิ นี่แน่เอามานี่นะ โอ้ยทำไมพี่ทำแบบนี้ล่ะ เอามานี่เลยนะ ไม่ เอามานี่นะ เอามานี่นะแม่ซื้อให้น้องถ้าพี่อยากได้พี่ก็ไปขอแม่เองสิ ไม่
โอ้ยกุ๊กกุ๊กมันที่เร็วเร็ว
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยดูนั่นสิเด็กๆทะเลาะกันอีกแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันน้องหลีกับน้องปิงนี่ทะเลาะอีกแล้วเหรออย่าบอกนะพี่น้องทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะ
ใช่ทะเลาะกันทุกวันน่ะโอ้ย
เฮ้ยแต่อย่างว่าแหละฉันเห็นทะเลาะกันอ่ะวันหนึ่งอ่ะประมาณสิบกว่าเรื่อง
อ๋อใช่เดี๋ยวก็ทะเลาะกับพี่เดี๋ยวก็ทะเลาะกับน้องเดี๋ยวก็ทะเลาะกับแม่โอ้ย
อุ้ยเฮ้ย
ดีนะไม่ทะเลาะกับคนข้างบ้านด้วยอะกุ๊กกุ๊ก
แต่ทะเลาะกับแม่ด้วยเหรอ
ใช่
ฉันว่าเด็กๆอ่ะจะรุนแรงเกินไปนะถ้าทะเลาะกับแม่ด้วยเนี่ย
อืมนั่นสิอ๋อเราจัดกิจกรรมกระชับมิตรไหมกุ๊กกุ๊ก
ยังไงเหรอ
อ๋อยเรื่องนี้เดี๋ยวปล่อยให้ฉันจัดการแต่ว่าเราอะไปห้ามน้องก่อน
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
เอามา
เฮ้ยเดี๋ยว
หยุดหยุด
เอา
เดี๋ยว
หยุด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 
มา
หยุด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 โอ้โห
หยุดหยุดหยุดโอ้ยโอ้ยทะเลาะอะไรกันคะเนี่ยโอ้โหตีกันทุกวันเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่เป็นพี่น้องกันไม่ใช่หรอ
อืม
ก็พี่หลินนะคะ แย่งเขาหนู
เขา
เขาเขาเขาควายเหรอ
พี่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เขา Baby Monster ค่ะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
อ๋อ อุ้ยอุ้ย อุ้ยก็น่ารักนะอุ้ย
น่ารักดีนะว้ายอุ้ยแล้วอันเนี้ยเป็นของใครล่ะคะสรุป
ของหนูค่ะ
อ่ะ
เอาเอาแล้วไปแย่งน้องทำไมอะคะ
เอ้าแล้วไปแย่งทำไมอะคะ
ก็แม่ซื้อให้แต่ปินปินไม่ยอมซื้อให้หนูค่ะ
เอาอีกแล้วเรื่องแม่อีกแล้ว
อ๋อใช่
เอาอย่างนี้ เดี๋ยววันเนี้ยทุกคนน่ะจะต้องแข่งกระชับมิตรกันพร้อมไหม
พอไหม
พี่กุ๊กจะพาพ่อหนูไปทำอะไรเหรอคะ
โอ้โหย
ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น
เออไปไปลุย
ไป ไปแข่งกันดีกว่าไปเลย let's go
ไปไปแข่งกันทั้งคู่ไป
A few moments later.
เฮ้ยทำไมคนท้องมันลำบากอย่างนี้คะ โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมทั้งหนักทั้งลำบากใช่ไหมทั้งอุ้มท้องเก้าเดือนเห็นไหมเข้าใจความลำบากของความเป็นแม่หรือยังเห็นไหมแม่ต้องรักลูกอยู่แล้วอ่ะใครจะเริ่มแข่งก่อน
อืม ใช่
หนูค่ะ หนูต้องชนะแน่ๆเลย
อ่า
โอ้ยอ่ะ
อ่าโอเคอ่ะไปได้อ่ะคนพี่ไปพักตรงนู้นได้เลยอ่ะเอาค่อยๆนะอุ้มท้องไป
อ่ะคนพี่ไปพักก่อน
The next day.
เฮ้ยไปดีเบ็ดหน้าปากซอยกับเพื่อนดีกว่าเว้ย
เพชร เพชรเอ้ยอย่าไปนานนะลูกกลับมากินข้าวกับแม่กับยายก่อนนะ
โอ้ยายที่บ่นเหมือนแม่เลยผมจะกลับกี่โมงก็ได้
เพชรอย่าไปนานหลายหลายวันแล้วไม่ได้กินข้าวกับยายอะลูกมากลับมาเช้าเช้าก็มากินข้าวกินปลากับยายกับแม่
รำคาญอ่ะยายกับแม่ขี้บ่นไปแล้ว
โอ้ยหลานกลับมาก่อนเพชร
อุ้ยกุ๊กกุ๊กดูนั่นสิโอ้ยเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรานะรู้ไหมเนี่ยเด็กคนนี้ไม่รู้บุญคุณของพ่อแม่ปู่ย่าตายายบุปการีที่เลี้ยงดูเรามาเนาะ
โอ้จริงเฮ้ยทำไมไปว่ายายกับแม่อย่างนั้นล่ะ
ใช่เป็นเด็กไม่ดีเลยกุ๊กกุ๊กอย่าทำตามนะ
โอ้ยโอ้ยฉันจะไปทำตามอะไรล่ะเฮ้ยเธอก็เหมือนป้าข้างบ้านเหมือนกันเนาะแพตตี้
โอ้ยไม่ได้กุ๊กกุ๊กเรื่องผู้หญิงเนี่ยมันเข้าหูฉันแล้วฉันแบบ sensitive อ่อนไหวรับไม่ได้กุ๊กกุ๊กไม่ได้การละเราต้องสั่งสอนน้อง
สั่งสอนยังไงอะ
กุ๊กกุ๊กเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ๋อ
มาน้องมานี่หน่อยค่ะน้อง
โอ้ยอย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไป
พี่มีอะไรอ่ะเร็วๆนะผมรีบ
อุ้ยไม่นานหรอกค่ะแต่น้องอะไปบ่นยายอย่างนี้ได้ไงคะยายอะเป็นผู้ให้กำเนิดแม่ส่วนแม่ก็เป็นผู้ให้กำเนิดน้องนะคะกว่าเขาจะตั้งท้องมาเก้าเดือนเนี่ยเขาลำบากแค่ไหน
ใช่
พี่เป็นใครขนาดแม่ผมไม่กล้าบ่นอย่างนี้เลย
โอ้ยไม่ได้การแล้วกุ๊กกุ๊กเนี่ยด่าหรือบ่นน้องไปอ่ะน้องก็ไม่เข้าหูหรอกกุ๊กกุ๊กเนี่ยเด็กอย่างเงี้ยเราต้องสั่งสอนด้วยการแข่งเกมกันน้องกล้าแข่งกับพี่ไหมล่ะ
กล้าสิมา
แข่งอะไรอะแพตตี้
โอ้ยเกมเนี้ยคือแข่งคลอดลูกในน้ำ
แข่งคลอดลูกในน้ำ
ใช่
A few moments later.
โอ้ยโอ้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้ โอ้
เดินเลยค่ะเดินอุ้มท้องให้ครบห้าสิบรอบห้ามบ่นนะคะ
โอ้ห้าสิบรอบสระว่ายน้ำเลยเหรอ
ใช่กุ๊กกุ๊กมันยังไม่เท่าเก้าเดือนเลย
โอ้ย
เดินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอ้ยแค่รอบเดียวก็จะตายแล้วมั้งน่ะโอ้ยฉันว่าพอเถอะให้น้องเขาเล่นด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยแม่อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนน้องเดินรอบเดียวก็บ่นแล้วเห็นไหม
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมความลำบากของการเป็นแม่เนาะ
ใช่
โอ้ยผมหนักด่านต่อไปเลยครับโอ้ย
ต่อไปอ่ะคือคลอดลูกในน้ำ
คลอดเลยสามสองหนึ่งเริ่มคลอดเลยเออเบ่งออกมาเบ่งลูกออกมา
เบ่งอีก
เบ่งอีกเบ่งอีก
เบ่งแรง
โอ้ยเบ่งคลอดเลย
ใช่ต้องเบ่ง
เออเบ่งเออโอ้โหโอ้ยวิ่งดูน้องเพชรดิ โอ้ยเห็นไหมการคลอดลูกเนี่ยมันลำบากเนี่ยขนาดคลอดในน้ำนะเนี่ย
ใช่กว่ามันจะออกอ่ะโอ้โห
กว่าเขา
โอ้ใช่กว่าเขาจะออก
เบ่ง ลูกออกมาลูกออกมา เฮ้ยทุกคนลูกออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว เร็วเร็วเออเออใครออกมาแล้วอ้าวลูกออกมาแล้วอ้าวเอาผ่าคลอดเลยผ่าคลอดลูกผ่าคลอด ผ่าคลอดเด็ก ใครจะผ่าคลอดได้เร็วกว่ากันคนซ้ายหรือคนขวาโอ๊ยเลือดโอ๊ย
ผมไม่ได้เลยเก็บไม่ได้เลยเก็บไม่ได้เลย
โอ๊ยนี่เห็นไหมยังคลอดไม่ได้เลยเพชรเร็วเลยคลอดออกมาได้แล้ว
มันคลอดยากเห็นไหม
โอ้ยกุ๊กกุ๊กอันนี้เขาเรียกว่าคลอดง่าย
โอ้ยโอ้ยแต่ดูเพชรดิโอ้ยทำไมยังคลอดไม่ออกเลยอะโอ้โห
หรือว่าเพชรจะคลอดยากกุ๊กกุ๊ก
นี่ไง ยิ่งเราอะทำไม่ดีกับแม่นะเราก็จะยิ่งคลอดยาก
ใช่
ไอพี่จะด้วย ทำไมอะ กดมันได้เลยเพื่อน
เอ้าเร็ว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 จะคลอดได้ไหมคนนี้เอ้าเห็นไหมการคลอดมันลำบากมาก
มันลำบากมากเลยพี่ มันลำบากมากเลยอ่ะ
เอ้า
ไอ้ออกแล้ว โอ้โห ออกแล้ว โอ้ยลูกออกมาแล้วผมเข้าใจแล้วครับว่ามันลำบากขนาดไหนต่อไปผมจะดีกับแม่กับยายแล้วครับ
เห็นไหมกุ๊กกุ๊กเนี่ยเป็นการจำลองเสมือนจริงการคลอดลูกเป็นไงแผนฉันอะเลิศปะ
เลิศมาก ฉันนี่ฉลาดนะเนี่ย